สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
สบายดี
เข้ามาป่าคือเก่าพี่น้อง ต่อ EP 2 พี่น้องเอ้ย หาเห็ดละโงกพี่น้อง ตอนนี้ก็พ้อเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง หาเห็ดละโงกบ่เห็ดปวกพี่น้อง ต่อ EP 2 คลิปเมื่อกี้นี่ คลิปเก่าพี่น้อง ก็จักสิหมานบ่หมานพี่น้อง ถ้าติดตามรับชมเบิ่งว่าสิได้เต็มกะยังบ่เนาะ <laughs> ติดตามรับชมเบิ่งพี่น้อง โอเค พ้อเห็ดละโงกแล้วพี่น้อง ป๊าดโต สองดอกเนาะ สามดอก ใหญ่หนึ่ง แมงวันก็ตอม พี่น้อง เป็นขี้วะนี่ ฮะ อ๋อ พี่น้อง นี่ เห็ดละโงก เป็นหมู่นี่เฮ้นี่ โอ้ ป๊าดโต เนาะ ใหญ่งามอีหลีนี่
คนเอาเบิดเลย บ่เบิดนี่
เนาะ เขาเจ้าเพิ่นบ่อยากได้บ่นี่ นี่พี่น้อง นี่จักดอกอันนี้
โอ้
สองดอกพุ้น โอ้โต ได้สองดอกพี่น้องเอ้ย งามคักพี่น้อง
เต็มกะยัง
เต็มยังพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เห็ดปวก พี่น้อง ลุ้นต่อไปพี่น้องว่าสิหมานเห็ดปวกอยู่บ่พี่น้องเอ้ย หรือว่าสิได้ส่ำนี้บ่จักอันนี้ พ้อเห็ดละโงกอีกแล้วพี่น้อง ป๊าดโต โอ้ย สามดอกคักแท้นี่ ได้แล้วเนี่ย มันมีง่ายๆ นะ สามดอกพี่น้อง งามมาดีนี่ นี่ สามดอก ยังบ่ได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ พ้อแต่เห็ดละโงกไง สิเต็มยังละ ได้ละโงกสองหมู่ สิเต็มยัง ป๊าดโต อ๋อ พ้อเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ค่อยๆ จิ้ม ค่อยๆ จิ้ม โอ้ โต นี่ โอ้ สองดอก สองใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ พี่น้อง ป๊าดโต พี่น้องนี่ โอ้ โอ้ นี่พี่น้อง ให้มันดู โอ้ พอดีไปตีนคักแท้พี่น้องเอ้ย คักขนาดนี้ อย่าปาก อย่าปากเด้อ นี่ ป๊าด พี่น้อง แม่มาก็เดี๋ยวเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย ปาดมาเบิ่งว่าเห็ดปวก โอ้ย พี่น้อง นี่ สองมื้อเด้พี่น้องเอ้ย เข้ามาป่านี่ หมานคือเก่าพี่น้อง โอ้ เบิดเฉยบัดนี้ เห็ดจุ่มเดียวพี่น้องเอ้ย
เนาะ ลองก็เจือ
ดอกบักงามพี่น้อง ได้จุ่มหนึ่ง โอ้ย พี่น้อง พ้อได้พี่น้องเอ้ย กำลังแตกนี่ โอ้ย นี่ กำลังแตก กำลังแตก เอาจิ้มแล้วพ่อนี่ โอ้ เนาะ กำลังสิมุดดินพี่น้อง มันเดือ <laughs> ยางพี่น้องเอ้ย เฮ็ดใบตองใส่ก่อน
เดี๋ยวไปหา นี่ใช่
มีเลยเฮ้ย ในโพนเนี่ย ฮะ อะไรนะ น่ะ มันทันได้บิดดินเลยพ่อ
ใหม่เนาะ ดูก่อนให้ก่อน เอาครับ
พอได้อีกแล้วพี่น้อง สะหาพี่น้องมื้อนี้ ไว้ถือถุงมือมาพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เนี่ย โอ้ หักก้อยรถ นี่ เห็นไหม นี่ นี่ บ่าวสีมีผ้ากับมันจิ้มยากพี่น้อง ผ้ากะข้างขวาบาดเจ็บข้อแขนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังบ่ได้ข้างขวานี่ ได้แต่จับกล้องพี่น้อง หาสะอีกกันเลยพี่น้องเด้อ เผื่อมีหมู่มีคู่มัน เฮ้ย อ๋อ พี่น้อง ดอกสองดอกนี่บ่ เนาะ ออกใหม่พี่น้องตัวนี้ กำลังสิลุดิน โอ้ย พอพี่น้อง หากมันอยากลำเก่าเขาเจ้าเพิ่นเนาะพ่อเนาะ เพิ่นเอาแล้วพี่น้อง โอ้ ทางนั้น นี่ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่อุ้ยขึ้นมาสิเป็นเห็ดโลดพี่น้อง นี่ นะ อ๋อ หักเลยเนาะ เสียดายเด้ อ่ะ แล้วกัน หมดแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
เห็นมัน เดี๋ยวตัวเย็นมันจะออกอีก
พี่น้อง นี่ฮะ ลำเก่าเขาเจ้าเพิ่นพี่น้อง อันนี้
ดอกรุ่นก่อนมัน
อันนี้มันออกนำหลังพี่น้องตัวนี้ โอ้ ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้อง ลำเก่าเขาเจ้าเพิ่นก็ได้หลายเติบพี่น้องนี่ ลำเก่ากะ พี่น้อง นี่ มันทันได้วิดดินนะพ่อเนาะ แต่มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะ มันก็งามอยู่
ดินทรายเนาะ
เป็นดินทรายเลย บ่คือวานนี้ วานนี้ยังทันวิดดิน แบบน้อยอันนี้วานนี้ มื้อนี้ก็ใหญ่อยู่ มื้อนี้ใหญ่ธรรมดาอยู่ น้องพ่อเอ้ย พี่น้องเอ้ย หมู่หนึ่ง ปาดโต จูมคักเลยเนาะ นี่ งุยงุยขึ้นพี่น้อง
เก็บไปสองกลุ่ม
เอาอย่างเดียวพี่น้อง
เหยียบ
ฮะ เหยียบน้ำเหยียบบ่นี่ บ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ โอ้ จะเหยียบพี่น้อง มันตี <laughs> เหยียบจนแปรแปดเบิดพี่น้องเอ้ย เนาะ อันนี้วิดใบตองพี่น้อง เนี่ย โอ้ ออกเบิดมั้งไง เหี้ย พี่น้องเอ้ย เสียเห็ดเบิดบัดนี้ บ่เห็นพี่น้อง ไปเหยียบ เหยียบแปเหยียบแปด มันเหลือกระยังเลยพี่น้อง ใส่ใบตองพี่น้องเอ้ย โอ้ย นี่ หลายอย่างพี่ เอาทั้งพี่ เอาทั้งเบิดทั้งพี่น้องเอ้ยพี่นะ นี่ โอ้ ออกหลายอยู่นี่ เนาะ หมู่ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้พี่น้อง นี่ ค่อยย่างก่อนมัน ไม่เสียบเฮ็ด เฮ้ย หมดเลยปะ โอ้ พอดีออกบิดดินพี่น้องเอ้ย ก็ได้หลายอยู่ นี่ มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง อันนี้ก็ทางในพี่น้อง ขอทางในพี่ พอได้อยู่พี่น้อง นี่ ดอกจุ่มๆ
มันเข้าเนาะ
เขาเจ้ายังปัญหานี่ พื้นนี่ นี่พี่น้อง ป๊าด โอ้ย เนาะ ออกฮอดทางในพุ้น พุ้นพี่น้อง โอ้ ดอกงามๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่เก็บเด้อพี่น้อง บ่ได้ค่อยเว้าหรอกเนาะ เพราะว่าย่านคนได้ยินนะ
คนหลาย
ช่วงนี้คนหลายพี่น้อง ช่วงเช้าๆ สัตว์มือกันนี่ มาแต่เห็ดเนาะ สับมือกันนะฮะ จุบเข้าไป เห็ดแดง เบิดแล้วเนาะ โอ้ เบิดแล้วนี่ ยังหลายอยู่นี่ ได้หลายเติบพี่น้อง ออกมันไหม้พี่น้องเอ้ย มันไหม้ก็บ่เว้น ออกไปเบิดพี่น้อง นี่ ถมไว้ก่อนจังได๋สิบ่มีปีหน้าพี่น้อง นี่ โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย หมู่นี่ นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้ว ป๊าดโธ่ ต่อหมู่อันเก่าเลยพี่น้องเอ้ย ยังทันเบิดพี่น้อง นี่ อ๋อ เนาะ หักเลยออกกันพู้น นี่ นี่ ลามไป ลามไปพี่น้องพู้น โอ้ เก็บ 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 คนมาเห็นพี่น้อง เนาะ จูมบัดก้นมันตุ้ย ขายไปนี่ก็เป็นราคาพี่น้อง ขายกันแบบนี้ ใส่ใบตองนะพี่น้อง กระยังก็เต็มพี่น้องเอ้ย หมานคักพี่น้องมื้อนี้ ดอกเหี่ย
เกี่ยวกับเต้น
ใส่เห็ดกันติ
ไม่เกาะ นี่แหละ
หมดแล้วบ่ ข้างในก็ยังอีกบ่ คุณพ่อก็เก็บเอาเห็ดอยู่พี่น้องเอ้ย พ่อ ออกคักอยู่เนาะ จูมบ่ได้อยู่ มีแต่จุ่มๆ พี่น้อง นี่ คันได้อันนี้หมู่ใหญ่เนาะ เอาอีกสองหมู่ โอ้โห สองสามหมู่นี่ พออีกนี่ หลายนี่ ดอกก็คักครับ มีดอกจุ่มๆ พี่น้อง พี่น้อง ป๊าดโธ่ สับจุดนี่ นี่ขึ้นนะ ขาแม่ปวกมัน มีแต่ดอกจุ่มๆ พี่น้อง หมู่นี่ มีดอกเฒ่า มีดอกหนุ่มๆ นะ ป๊าดโธ่ นี่ นี่ คักขนาดพี่น้องหมู่นี่ นี่พี่น้องหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งที่เอาบริเวณแถวนี้พี่น้อง เอาแถวนี้ แล้วแถวนี้ หลายๆ เติบพี่น้องหมู่นี่ นี่ ดอกจูมงามเลยนะพ่อเนาะ นี่ ดอกจูมๆ ปุยลุยพี่น้อง ขายก็สิได้เป็นราคาอยู่แบบนี้ เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่นมักแบบนี้ พอดีหวานพี่น้อง ส่ำนี้ ยางขาดจังเนาะ
นี่แหละ
เต็มเลยพี่น้องเอ้ย นี่ กระยางก็เต็ม แล้วหาเก็บเอาถุงยางมาใส่พี่น้อง
เก็บถุงยาง
เก็บถุงยางอยู่เถียงเขาเจ้าเพิ่น ได้ถุงหนึ่ง <laughs> พอได้ใส่พี่น้อง
โลหนึ่งเนาะ
ประมาณโลหนึ่ง
โลปลาย
ประมาณโลปลายพี่น้องส่ำนี้ โล 50 พันพี่น้อง โลละ 120 พอเนาะ 120 บาทพี่น้อง อยู่ลาว บ่แพง 120 บาท กินขี้แตกขี้แตนพี่น้องเอ้ย บ่ต้องหาให้ยุ่ง
ร้อยนะ
หือ
เขาซื้อว่าโล 40 พัน
เอ้า เขาไปขายต่อเด้ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้อง ยางหูหนึ่ง โอ้ย ได้พี่น้อง หมู่หนึ่ง ป๊าด เคยทางคนเที่ยวแค่นี้ เป็นแปลนพี่น้อง ดึงเอาบ่ได้เลย หยาบเลย เนาะ แล้วเลาะมาเพียง ทางนั้นก็ออกพี่น้อง พะลือตรงไง โอ้ย ยอมเอา ยอมเอาพี่น้องเอ้ย โอ้ จุ่มเดียวพี่น้อง เป็นเสียงเลาะมาอะไรมาเนี่ยเฮ้ย หยาบไหม มันแน่นนี่ จี้ไม้ จี้ไม้รถให้สิ เอาแล้ว โอ้โห ล้มเลยครับ ล้มอันนี้ จี้ไม้ จี้ไม้ เก็บเอา ผักมันก็หลายเลย อย่าตีนวลๆ เนียนๆ เด้อ คนแนมบ่เห็นเด้ <laughs> มันหวานพี่น้องเอ้ย เอามาเลยพ่อเนี่ย เอาไป โอ้ย เดี๋ยวสิปิดคลิปก่อนนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ไปเดียวบ่ไผพี่น้องเอ้ย มากินนี่ นี่บัดเป็นทีมงานเจ้าของ บ้านนอกบ้านนาเฮา
นี่นะ แม่นั่นบ่ได้พี่น้อง
แม่ได้น้อยเดียวพี่น้อง แม่นะ
หมู่น่ะเต็มกะต่า ท้องบ่ชะนั่นแม่ปู มาที่เบา
สะเบิ่ง
มาเสียนะ
อ่ะ สะเบิ่ง เอา ทางหนึ่งจับกล้อง ทางหนึ่งบัด อัน เอาเห็ดบัด ข้างหนึ่งบัดเจ็บมือเนาะ เอา จะเอาอะไร พอมัน โอ้ หลายๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ หมูนี่ก็บ้า โอ้ ตะ เฮ้นี่ โอ้ย เต็มกระบุงกะต่าอันนี้กะ เนาะ ไงพี่น้อง นี่
นี่ก็มาก่อนเลย
เต็มกะยาง กลายนี่
เห็ดบานก็มี เห็ด โอ้ แถวเอาเบิด หมู่บ่เอาก็เก็บเอา
เอาเบิดทุกอย่างเลยนี่กะ
เห็ดปวกเห็ด
โอ้ หลายๆ ดีนี่กะเนาะ ผู้ นี่พี่น้อง ของบ่าวสีมื้อนี้ก็ได้หลายพอสมควรอยู่พี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่ นี่เติมของแม่ก็ได้คุ พอดีได้คุหนึ่ง แล้วก็
แต่ว่านี่ตื่มได้หวาน
กับกะยังนี่นำพี่น้อง กับกะยังนี่
จำเฮามานี่มันด้วยเลย
กะยังนี่นำ ว่าคันว่านี่มายันพอดี อันยังบ่วิดดินวานเนี่ย
สองหมู่ บ่หลาย
สองหมู่ยังได้หลายกว่าเฮานะ เฮาพ้อเรื่อยอยู่ บ่ได้เต็มพ้อ นี่เด้ ผู้ได้ก็ได้หลายพี่น้องเอ้ย ผู้บ่ได้ก็เฮ็ด
โอ้ยเนาะ
เอามื้อน่ะ ตาหนึ่งเอานะ
ให้เบิ่งของเจ้านะ
เต็มกะต่า
โอ้ ตุ๊
นี่ เฮ้ย บ้าน
นี่
หากะเห็นปะลอ
หลายอยู่นี่ วานนี่ปะลอวานนี่นะ
มื้อนี้ปูดู
มื้อนี้บัด
มื้อนี้ปูดูแม่นหวานแล้วมื้อนี้นั่น
เบิ่งอีกอยู่เฮ้ย นั่นเทื่อมันออกอีก
มื้อใด
หาแต่คันเอามื้อ
เอาก็อย่ามันออกของเก่า
เอามื้อว่าเฮาไป
แม่ผู้ไปแล้วเนาะ
ฮะ
แม่ผู้มันก็ไปได้แค่นี้
ไป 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 เมือบัดนี้ได้หลายเลยพี่น้อง
โอเคพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศช่วงนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้หมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ เต็มบุงเต็มตา
นี่วานนี่เอา ฝากหัวนะแต่ผม
สิเมือพี่น้อง เมือหาขูด แล้วก็หากินข้าวกินน้ำกับพี่น้อง มาแต่เช้า สบายดีพี่น้อง บัดสิเมือแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
สบายดี เมือหากินข้าวพี่น้อง
เออ